เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่แต่ก่อนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตนเอง แต่ผมเชื่อว่า สาม สิ่งที่ผมจะบอกกับท่านผู้ฟังเนี่ยมันจะช่วยหล่อหลอมและฝึกท่านให้กลายเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองได้หนึ่งก็คือท่านต้องมีไอดอลของท่านนะครับไอดอลของท่านคนนี้เขาต้องเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง มีบุคลิกที่ท่านต้องการ เพราะสมองมนุษย์รับรู้เป็นภาพ เมื่อเวลาเราทำกิจกรรมอะไรที่เรามีไอดอลหรือมีต้นแบบของเราเนี่ยเราจะทำร่างกายของเราวิธีคิดของเราเป็นเหมือนเขา และมันจะช่วยให้เรามั่นใจเหมือนเขาครับดังนั้นท่านต้องหาต้นแบบที่เขามีความมั่นใจ และอาจจะใช้จินตนาการของท่านช่วยนะครับ ว่าเวลาท่านพูด หรือเวลาที่ท่านต้องการความมั่นใจเนี่ยท่านคือคนคนนั้น รู้สึกว่าเป็นคนคนนั้น คิดตัดสินใจให้เหตุผลใช้อารมณ์เคลื่อนไหวคล้ายๆเขาจิตวิทยาสื่อประสาทหรือว่าโมเดลลิ่งนะฮะก็คือการลอกแบบความสำเร็จ ถ้าเราทำได้คล้ายๆเขาการตัดสินใจและอารมณ์ของเราจะใกล้เคียงกับเขาทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น นะฮะอย่างที่สองก็คือท่านต้องเฉลิมฉลองทุกๆความสำเร็จเล็กๆครับเพราะความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มาจากความสำเร็จเล็กๆเสมอ วันนี้ถ้าท่านทำอะไรเล็กๆน้อยๆที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคอ่ะท่านเฉลิมฉลองอาจจะมีภาษากายประจำตัวของท่านเป็นดีดนิ้วมี yes อ่าล็อกอารมณ์มันไว้เพื่ออะไรครับเพื่อให้เส้นประสาทมันสร้าง กลายเป็นความเชื่อใหม่ของท่าน ประการสุดท้ายก็คือ ท่านจะต้องพูดถึงสิ่งที่ท่านต้องการเรื่อยๆครับถ้าท่านพยายามบอกเรื่อยๆฉันไม่มั่นใจฉันไม่มั่นใจแน่นอน ท่านจะได้สิ่งนั้น แต่ถ้าวันนี้ท่านรู้สึกว่าท่านเป็นคนไม่มั่นใจ ท่านพูดในสิ่งที่ท่านต้องการ ฉันมั่นใจ ฉันเชื่อมั่น ฉันทำได้ สิ่งนี้จะหล่อหลอมท่านนะฮะให้กลายเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง มั่นใจในสิ่งที่ท่านทำ กลายเป็นตัวตนที่แท้จริงใหม่ของท่านทำให้ท่านเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองได้แน่นอนครับ